มีเต่าดาวอินเดีย คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้เต่าดาวอินเดียนะ CITES 1ครอบครองไม่ได้ ถ้าได้ต้องเป็นสวนสัตว์ใช่ไหม สวัสดีครับ ผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอฝางนะฮะ จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาฟาร์มสัตว์แปลกนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะครับผม เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่นะครับ มีสัตว์นานาพันธุ์นานาชนิดอีกมากมาย ทุกกระบวนการมีครบตั้งแต่ผลิตอาหารเองนะครับ เลี้ยงเพาะแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ เอาจริงๆนะครับ เดี๋ยวบอกเลยก็คือเป็นฟาร์มหมอนัดโรงงานต้องเรียกว่าโรงงานไม่ใช่ฟาร์มแล้วนะครับผมมาตามมา นะสวัสดีครับพี่หมอ
อ่า ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือหมอนัดใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำไมต้องเป็นหมอนัดนะครับ
ผมจบสัตวแพทย์มาครับ
อ๋อสัตวแพทย์ มีอะไรบ้างครับที่นี่
ส่วนใหญ่ที่นี่ทำเป็นเบียดแล้วก็มีงูสี
ชุดแรกนี่ดูอะไรดี ตรงนี้เป็นเบียดแล้วดูเบียดก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ครับผม
พวกนี้นี่เขาอยู่ทะเลทรายจริงไหม
โซนต่อทะเลทรายพวกสวรรณาพวกอะไรเงี้ยครับ
สวรรณาและแดงๆอย่างนี้ในธรรมชาติมีไหมครับ
ใช่ครับ ในธรรมชาติไม่มีครับอันนี้คือเป็นสีที่พัฒนาแล้ว
ถ้าเบียดธรรมชาติมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ มันใช่ normal ไหม
ใน นี้ไม่มีใช่ครับ normal
ในนี้ไม่มี โอ้โห ที่นี่ไม่มี normal เลยนะครับ
<laughs>
คล้ายๆอย่างนี้
คล้ายๆอย่างนี้ส่วนใหญ่พวกนี้พัฒนาเองเกือบหมดเลยครับ
อันนี้ morph อะไรครับ
อันนี้เป็นทานเรียกว่าทาน genetic stripe ครับ
stripe คือเส้น
ใช่ครับเนี่ยครับเป็น genetic ด้วยเพราะว่ามันถ่ายทอดยีน
ถ่ายทอดยีนคือยังไง เขาสามารถถ่ายทอดไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าออกลูกมาเป็น50%ครับ ก็คือจะออกมาเป็นลายอย่างนี้
และนี่คือไม่ถ่ายทอด
อันนี้ไม่ถ่ายทอด
ต้องเข้าใจในพันธุกรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องมีพันธุกรรมด้วย
อันนี้คือจะเป็นลูก
อันนี้เป็นเขาเรียก super form ครับ
super form
super form ของลายนี้ตัวนี้ไม่ถ่ายทอด
คือถ้าพ่อตัวนี้แม่ก็ morph นี้
ใช่ครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้
ออกมาเป็นอย่างนี้25%ที่เหลือก็จะมีอย่างนี้50%แล้วก็ลายธรรมดาไปเลย25%
โอ้โหแล้วธรรมดา
ในลายแบบไม่ยาวครับ
อ๋อแล้วไม่ stripe
ใช่ครับ
เบียดนี่มีฤดูกาลไหมครับ การ
มีครับช่วงไข่ช่วงนี้เลยครับ
ช่วงนี้เลย คือช่วงไข่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ ช่วงนี้ช่วงไข่ครับ
แล้วนี่ท้องไหมเนี่ย
อันนี้เพิ่งไข่ไปครับ
ยังอ้วนอยู่เลย ไข่นี่เขาเรียกเป็นคลัช
ใช่ครับปกติอยู่นี่คือปล่อยผู้หนึ่งแล้วก็คุมตัวเมียเป็นฝูงนะ ก็คือผสมเรื่อยๆไข่ปุ๊บผสมไข่ปุ๊บผสมนะครับ
พอผสมแล้วมันจะเก็บน้ำเชื้อไปไข่รอบหลังนี่จริงไหม
ของบ้านเราเก็บได้ไม่เยอะครับผสมคัดหนึ่งอาจจะได้ทั้งคัดแต่ว่าพอคัดสองปุ๊บอาจจะได้ไม่ทั้งคัดละต้องผสมซ้ำ
ต้อง อ่ะ อ๋อต้องผสมซ้ำนี่คือการเลี้ยงระบบเพาะพันธุ์
ฮะ
ถ้าเลี้ยงเล่นอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้แต่คือเขาจะออกลูกไป
ก็จะออกลูก
แล้วปีหนึ่งไข่กี่หลุมอ่ะกี่คัดเด้อ
ปีหนึ่งถ้าได้เคยได้เยอะสุด8
สำหรับตัวเดียวนะตัวเดียว แล้วระหว่างคัดห่างกันนานแค่ไหนฮะ
ประมาณ1 เดือนนะ
1 เดือนก็หมายถึงภายใน8 เดือนนั้นก็จะไข่ตลอด
ใช่ครับ
ผมชอบอย่างหนึ่งคือสถานที่ในบ่อนะครับคือเมื่อก่อนของผมก็คือทำอย่างนี้แหละแต่คือไม่ได้มีอุโมงค์ไม่ได้มีอะไรนี่คือเป็นทรายแล้วก็หาอะไรแบบว่าปิดบังแดดนิดหน่อยแต่อันเนี้ยดูเด็ดมีถ้ำถ้าเขาอยากจะได้รับแสงแดด ก็ขึ้นมาข้างบน
ครับ
ถ้าร้อน ก็เข้าไปเอง
ใช่แล้วก็มีติดไฟไว้ข้างใต้
ฮะมีไฟด้วยเหรอ
ใช่ครับมีไฟด้วย
อ๋อเราก็
มีไฟอยู่ข้างใต้หลอนนะครับ
ส่วนมากพอเปิดไฟข้างล่างเนี่ยเขาจะลงไปหาไฟข้างล่างหรืออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนครับ
อ๋อเหมือนเป็น heat pack
ใช่ครับ
เออเฮ้ยเจ๋งอ่ะอ่ะแล้วที่ลังๆนี่คือทำอะไรฮะ
เอาไว้เก็บตอนกลางคืนครับ
เอากลางคืนก็ต้องเก็บ
เมื่อก่อนเคยมีปัญหาเรื่อง แมวเรื่องอะไรเข้า
แมวเข้าแล้วกินไหม
กินครับ
กินเลย
กินตอนแรกก็ไม่รู้ว่าอะไรกินแล้วก็ หลังๆมาเห็นหัวเห็นหางอยู่
อ๋อ
<laughs> ก็เลย
เห็นซาก
ใช่เห็นซาก
เอ้าเขากินกันเองหรือเปล่า
ไม่ครับ <laughs> มันเป็นรอยเขี้ยวแมว
อ๋อเป็นรอยเขี้ยวแมวอันนี้คือเลี้ยงเหมือนจะสีเป็นม็อบสูงๆทั้งนั้นเลย
ปีนี้ทำ zero เป็นหลักจะเห็นพวกสีแบบไม่ค่อยแดงเท่าไหร่สีเทาสีขาวก็ถ้าเป็น zero ก็อยู่ rate ประมาณ5,000ขึ้น
อันนี้คือราคาในไทยใช่ไหมฮะ
ราคาในไทยครับ
และพวกแดงๆที่จับเล่นกันเมื่อกี้ล่ะ
ราคาตั้งแต่หลักพันต้นๆ ขึ้นไปนะ
อืม ก็ไม่สูงนะถือว่า
ถ้าแดงมากๆก็สูงครับแดงมากๆก็สูง6,000
ออกแดงมากๆก็สูง
7,000 8,000อยู่ประมาณนี้ หรือว่าบางตัวก็เป็นหมื่นก็มีครับตัวนี้เพิ่ง test ยีนได้ครับว่าเป็น genetic ก็เลยราคาสูงหน่อย
ทำสีบานเย็นได้ไหม
กำลังทำสีชมพูแต่ว่า
ทำสีชมพูด้วยอ๋อ
<laughs> เพราะตอนนี้เบียดความจริงของไทยก็น่าจะสูสีเมืองนอกแล้ว
คือยังมีหลายคนเนาะที่แบบว่าสามารถที่ทำได้และเก่งๆเยอะนะครับคนไทยพูดถึงเรื่องอาหารนะครับที่บอกใช้ตารางอาหารการให้อาหารยังไงแล้วก็มีอาหารอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ปกติก็จะให้พวกจิ้งหรีดนะแมลงสาบมี red runner มี dubia แล้วก็หนอนยักษ์ผักจะมีผักเสริมเป็นพวกผักบุ้งกวางตุ้งแล้วก็มีหญ้า
อ๋อ หญ้าคือที่ปลูกไว้เนี่ยนะหญ้ามาเลย
ใช่ หญ้าไทเปครับ
หญ้าไทเป
เมื่อก่อนปลูกหญ้ามาเลยแล้วมันยาวกินแล้วก็
เบียดกินหญ้าด้วยนะครับอ๋อ
สำคัญครับหญ้า
และน้ำ
น้ำส่วนใหญ่อยู่นี่ใช้ฉีดสายยางเอาแล้วมันก็จะออกมาอาบน้ำเล่นน้ำแล้วก็ฉีดขึ้นข้างบนแล้วก็ให้มันตกเหมือนฝน
ฉีดเป็นฝอย ผมเคยเอาถาดน้ำใส่อะมันลงมาว่ายอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ครับ
เอามาว่ายน้ำอย่างนี้เลย และอาหารเนี่ยให้ช่วงเวลากี่โมงครับ
คือถ้าเกิดช่วงเช้าอย่างนี้ประมาณ9
แล้วแต่แดด
โมง 10 โมงนะแต่ว่าถ้าร้อนๆจัดๆอย่างเที่ยงบ่ายเงี้ยจะไม่กิน
ร้อนจัดไม่กิน
ใช่ครับ
อ๋อบางคนเข้าใจผิดนะรวมทั้งผมด้วยบางครั้งเอ้ยต้องร้อนจัดๆมันจะได้หิว
อ๋อ <laughs> ไม่ครับ
อ๋อกินไม่ลง
คือถ้าร้อนมากๆเงี้ยก็เหมือนคนแบบร้อนๆไม่อยากกินอะไรไม่กิน
อ๋อถ้าจะให้เราเข้าใจง่ายๆโซนนั้นนะคิดว่าคาดประมาณสักกี่องศา
อยู่ประมาณ28 ถึง 32
อ๋อคือช่วง active เลย
ใช่ครับช่วงที่
อ๋อ โอ้ระหว่างเราจะไปดูงูนะครับเจอออกมาข้างนอกเลยอันนี้คือเอาไว้อนุบาล
อันนี้ลูกเบียดปีนี้ใช่ครับ
ลวก
รอส่ง
ล้อส่งไซส์ที่ส่งได้คือต้องเป็นไซส์ไหนฮะ
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณนี้
เดี๋ยว ไหนๆก็ขอดูลูกเลยแล้วกันนะและเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมเลี้ยงผมเคยเจอปัญหาเหมือนกันชอบงับนิ้วงับหางอันนั้นคือหิวใช่ไหม
ใช่ครับหิว
อ๋อแสดงว่าผมเลี้ยงหิว
หิวกับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นอย่างลูกมันเนี่ยครับจะไม่ให้หนอน
ครับ มันจะเหมือนหางเหมือนนิ้ว
หางเหมือนนิ้วใช่
ต้องให้อะไรครับสดิ้ง
อันนี้จะให้เป็นจิ้งหรีดกับให้แมลงสาบ
ส่วนมากที่นี่ขายปลีกหรือขายส่งครับ
ส่วนใหญ่ขายส่งครับ
ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปตามกรุงเทพจะรู้จัก
ครับ ครับผม
ก็มาจากที่นี่แหละ <laughs> ผู้สวยมีตัวใหญ่ด้วย
อันนี้ลูกปีที่แล้วเป็นพ่อพันธุ์สำรองครับ
พ่อพันธุ์สำรองเป็นไม้สองนะฮะ
ฮะ
สำรองนี่คือต้องใช้ต่อเมื่ออะไร
ตัวนู้นไม่ผสม หรือว่าผสมมาแล้วเชื้อไม่ดี
อ๋อ
คือถ้าเลี้ยงในกล่องมันจะไซส์มันจะไม่ใหญ่เท่าในบ่อ
ถ้าพื้นที่ใหญ่ก็ตัวใหญ่
ครับ
ถ้าเลี้ยงในสนามฟุตบอลนี่ตัวเบ้อเร่อเลย
ก็ใหญ่ได้แค่นั้นนะ
เห็นไหมนี่คืออะไรเดี๋ยวให้ผู้ชมทายก่อนนะครับว่าในนี้คืออะไร นะครับตอนแรกผมงงมากนะเดี๋ยวจะไปเฉลยที่หลังนะครับว่าไอ้ก้อนๆนี่คืออะไรไม่ธรรมดาตามมาครับผม
<laughs>
ที่นี่เนื้อที่เท่าไหร่ครับพี่หมอ
ประมาณ8 ไร่ครับ
8 ไร่
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
4 ปีครับ
4 ปี
<laughs>
ใหญ่
ที่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ครับแต่ว่าตั้งแต่เพาะสัตว์นี่ก็10
อ้าวตอนแรก
กว่าปีแล้ว
เสียงน้ำอะไรอีกอะ
อันนี้เป็นห้องกบครับ
ห้องกบ
<laughs> กำลังเริ่มทำอะ
กบพวกกบต้นไม้เหรอ
พวกกบต้นไม้ครับ
โอ้ นี่มีหลายโซนตอนแรกบอกทำหลักๆก็มีแค่เบียดกับงู
ค่อยๆขยายไปเรื่อยครับ
ค่อยๆขยายนี่ผ่านมานี่จะเป็น10
ขึ้นมา
อย่างแล้วนะที่ผมเห็นเนี่ยชี้ก็บอกเนี่ยนี่บ่ออะไรพี่หมอบอกอ๋อมีเต่าด้วยเต่าอะไรเต่าดาวอินเดียโอ้มีเต่าดาวอินเดียเป็นบุญตาอันนี้เป็นพ่อแม่หรือยังครับ
<laughs> เข้าทางนี้ก็ได้ พ่อแม่เหรอครับ
พ่อแม่แล้วด้วย เข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมวันนี้พี่นนท์มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็เฟกตัวรีดเสื้อผ้านะครับผมเอามาจำหน่ายให้กับน้องๆนะครับ1ชุดนะครับจะมีนี่โลโก้ทั้งหมด2โลโก้นะครับแล้วก็จะมีเฟกตัวรีด2โลโก้เช่นกันมีขนาด3นิ้วแล้วก็ 2.5 นิ้วนะครับ1ชุดอย่างละ1อันนะครับ89 บาทแล้วก็ถ้าใครอยากได้2ชุดนะครับเพียง 149 บาทนะอย่างนี้แหละ 2 ชุด แล้วก็ต่อไปนี่เรามี option นะครับ นี่เป็นกระเป๋าผ้าเล็กๆ น้อยๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกกับพวกสติกเกอร์แล้วก็ flex 1 ชุด เป็นราคาทั้งหมด 139 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครอยากได้นะครับ ไปสั่งซื้อได้ที่ LINE Thai Exotic นะครับ มี at ด้วยนะ ตัว A นำหน้า ถ้าไม่มีตัว A นี่ไม่ถึงพี่นนท์นะ โอเค ขอบคุณมากครับ คือเอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้เต่าดาวอินเดียนะ CITES 1ครอบครองไม่ได้ ถ้าได้ต้องเป็นสวนสัตว์ใช่ไหม
สวนสัตว์นะครับหรือว่าคนมีใบอะ
แต่ของหมอนัทตอนนั้นเอาเข้ามานานแล้ว
ก่อนขึ้นไซเตสประมาณปีหนึ่งครับตอนนั้น
เมื่อตอนนั้นเป็น CITES 2 CITES 2เนี่ย
ไซเตส2นำเข้าได้
ตอนนั้นคือก็จะมีใบอนุญาตได้ปกติ
ใช่ครับ
สมมุติถ้าออกลูกอย่างเงี้ย เราจำหน่ายได้ไหม
ต้องรอเพาะถึง gen ที่6อะครับคือเหมือนออกลูกมาเลี้ยงลูกจนโตแล้วก็ผสมอันเนี้ย1 gen นะ
และเต่า
<laughs>
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว
ครับ
ไม่ใช่พ่อแม่ชุดนี้เป็นออกลูกมารอบที่ 6 ปีที่ 6 เจนที่
ใช่ครับ
6
ถึงจะเริ่มขายได้
และอันนี้ได้มากี่คอกแล้วครับ
ได้มาอยู่ชุด2ชุดนะครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือเหมือนเจนหนึ่ง
ใช่ครับพอดีพอมันนำเข้ามาปุ๊บมันต้องมาปรับสภาพด้วยครับ
อ๋อ
กว่ามันจะพร้อมผสม
แล้วเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะเริ่มทำพันธุ์ได้อ่ะ
น่าจะเกิน5-6 ปีครับ
เกิน5-6 ปีเจนที่หนึ่ง6 6 36อุ้ย36 ปีเอง
<laughs>
36 ปีนี้จำหน่ายได้แล้วนะ
ครับ
ไซส์ขนาดนี้มีใบด้วยก็ไม่อยากจะประเมินราคานะ ว่าจะขนาดไหนสวยจริงๆคำว่าเต่าดาวอินเดียคือมันมีในธรรมชาติในอินเดียเหรอ
อยู่ในโซนนั้นครับ
นี่คือทางผ่านนะขนาดทางผ่านที่ยังเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะเนี่ยเจ๋งแล้วก็มีผู้เลี้ยวผ่านใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นนิดๆหน่อยๆ
เลียวผาดใช่ครับ
นู่นเลี้ยวผ่านขนาดนี้ขายยัง
ยังไม่ไข่ครับ
พวกนี้มันมีพวกยูริกเหมือนซูคาต้าไหมฮะ
มีครับ ก็จะมีตู้คุมอุณหภูมิ
มีโซนนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นเป็นตัวเล็กๆนะครับผม
ฮะ
โอ้โหอันนี้คือรู้สึกได้เลยถึงความชื้น
ครับแล้วก็ถ้าอุณหภูมิเกินปุ๊บพัดลมข้างหลังจะทำงานแล้วก็จะดูดอากาศผ่านน้ำเข้ามา
ดูดผ่านน้ำมาด้วย
ใช่ครับ
คือลมที่เข้าต้องไม่ร้อน
ใช่ครับ
4 ปียังไม่มีอะไรเลยเหรอครับที่ทำ
4 ปีเริ่มจากลงเบียดหนึ่งช่อง
หนึ่งช่อง4 ปีที่แล้วผมก็มีอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้ก็มีอยู่ห้องหนึ่งครับ
<laughs>
<laughs> อยู่แค่นั้นนะครับ อันนี้คือบ่ออะไรครับ
เป็นสลามันเดอร์ครับแต่ว่า
สลาแมนเดอร์
มี
เอ้าทำไมมีคราบงู
GTP
อุ้ยตกใจ
<laughs>
อยู่นี่ อันนี้เป็นงูที่เชื่องนะฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เอามาลองระบบเฉยๆคือก่อนจะเอาสัตว์มาปุ๊บผมก็เอามาลองระบบพอทำระบบอะไรเสร็จก็เอามาด้วย
เป็นงูที่เชื่องนะครับ เอาลองระบบ ลองดูว่าเขาอยู่โอเคไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะและน้ำนี่ควบคุมอุณหภูมิไหมฮะ
ใช่ น้ำไม่ครับ
ไม่ได้ใส่ฮีเตอร์ไม่อะไร
คือน้ำมันไหลอยู่แล้วมันไม่ร้อนนะอันนี้
คือว่าพอเอง
มาจากที่เฮาส์ครับ
ที่เอา
มีชุดเพาะเองบ้างครับ
มันต้องฉีดฮอร์โมนไหมพวกนี้
พวกนี้แล้วแต่ที่ครับบางที่ก็ฉีดบางที่ก็ไม่ฉีด
แล้ว ถ้าความชื้น หรือว่าความร้อนเนี่ยที่เซ็นเซอร์พวกนี้ที่พัดลมดูด
อ๋อพัดลมดูดนี่เป็นความชื้นกับความร้อน
ถ้าร้อนเกินใช่ไหม
รวมกัน ถ้าร้อนเกินหรือว่าความชื้นน้อยเกินเขาก็จะดูด
นี่แหละคือที่สิ่งที่ผมแบบว่าอยากจะเข้ามาดูวิธีการเลี้ยงแล้วก็การเซตนู่นเซตเนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้กับตัวผมเองด้วยแล้วก็กับเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะ
ครับ
ผมว่ามันถือว่าทำให้วงการ exotic โตนะเพราะบางคนเนี่ยอยากเลี้ยงจริงๆแต่คือยังไม่เข้าใจเรื่องระบบพอเลี้ยงแล้วเกิดปัญหาก็จะถอยกันไป
ส่วนใหญ่ต้องศึกษาเรื่องระบบก่อนนะ
ใช่อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้
ลูกๆเหรอ
Giant cane toad ครับ
Giant cane toad
อันนี้ลูกเพาะที่บ้าน
แต่รู้สึกว่าอันนี้เหมือนเพาะไม่ง่ายมั้งไม่ยาก
เพราะไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยาก
แต่ว่าตัวเมียไซส์ผสมมันต้องแบบใหญ่ ใช่ครับ
อันนี้เพาะอะไรซาลาแมนเดอร์
ซาลามันเดอร์ครับ
แล้วตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มี
ช่วงนี้มันร้อนเกินก็เลย
มันต้องเท่าไหร่ครับซาลาแมนเดอร์ไม่เกิน20
ส่วนใหญ่ท้ายๆหน้าหนาวครับถึงจะเริ่มเพาะ
อ๋อคล้ายๆหน้าหนาว อันนี้เป็นเต่าอะไรครับ
เป็น ornate wood turtle ครับ
Ornate wood
ornate wood
บูท
wood ที่แปลว่าป่าครับ
ครับ
ครับผมกระดองมันจะสวยครับ
ครับพวกนี้ติด CITES ไหม
ไม่ติดครับ non CITES
non-CITES ใครๆเลี้ยงได้แพงไหมฮะอย่างเงี้ย
เลี้ยงได้ อย่างนี้อยู่ขายอยู่ตัว 3,500 ครับ
3,500
ครับ
พ่อแม่พันธุ์เขาตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ใหญ่ครับพอๆแต่ญี่ปุ่นแต่พวกนี้ต้องเลี้ยงแบบเป็นชื้นๆนะครับไม่ได้เลี้ยงในน้ำ100%อันนี้
นี่ก็เป็นลูกๆหมดเลย
ใช่อันนี้ลูกเต่า yellow wood
พวกนี้มันต้องการแดดไหม
ต้องการครับ
เอ้ยมีอึ่งอ่างด้วย
ที่จะ ใช่เพิ่งเอามา
เพิ่งเอามาทีเป็นชั้นอย่างนี้เลยนะเอามา test ระบบ
test เลี้ยงลองเลี้ยงดูครับ
แล้วที่จับแถวฟาร์มเนี่ยคือเป็นสีธรรมดาหรือว่าเป็นสีพิเศษที่จับมา
สีธรรมดาสีธรรมดามาลองเลี้ยงเฉยๆครับ
อ๋อผมก็เคยลองเลี้ยงเหมือนกันแต่พวกนี้แห้งไม่ได้เลยนะ
ไม่ชอบชื้นมากนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับถ้าชื้นเกินก็ตาย
ออกลูกหรือยังครับลูกงู
ยังครับกำลังให้ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่าส่วนมากตรงนี้เป็น corn
ๆเป็น corn king milk
king milk king เนี่ยยากไหมเวลาผสม
ไม่ยากครับคือถ้าถึงช่วงมันปุ๊บมันก็จะไม่กินกันนะ
อ้าวเหรอ
ครับแต่ว่าตัวเมียเดาใจยากหน่อยบางทีมันหิวมันก็กินตัวผู้หรือว่าหลังผสมเสร็จปุ๊บมันก็กินตัวผู้ก็มีเคยลอง
มันผสมครั้งเดียวใช่ไหมฮะ
คิงผสม2ครั้งครับไข่คัดแรกแล้วก็ผสมต่อปีหนึ่งได้ประมาณ2คัดหรือว่าถ้าสมบูรณ์จริงๆก็ได้3คัดคิงคอนมิว
เหมือนกันเลย
เหมือนคล้ายๆกัน
คัดต่อคัด
ครับ
อันนี้มีเลี้ยงแมลง หนอน
<laughs> เป็นอาหารนะ
อันนี้เป็นหนอนอะไรครับ
อันนี้หนอนยักษ์ครับนี่ตัวพ่อแม่พันธุ์มัน
ตัวพ่อแม่พันธุ์ให้กินอาหารไก่
อาหารไก่เอาไว้รองพื้นเฉยๆครับ
เอ้าแล้วเขากินไหมอาหารไก่เนี่ย
ก็ มีกินบ้างครับแต่ว่ากินไม่เยอะ
แต่คือกินไอ้เขียวๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็น ก้านหญ้าคือใบหญ้าไปให้เต่าแล้วก็เอาก้านมาให้
มาให้มันกิน
พวกนี้กินใช่ไข่ปุ๊บเราก็ย้ายพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วก็อนุบาลลูก
อ้าวเราจะรู้ได้ไงว่าไข่
เนี่ยเริ่มมีไข่ติดอันนี้คือไข่ติดถาดแล้วก็อาหารมันก็จะมาพอกไข่ก็เริ่มเอาพ่อแม่พันธุ์ออก
ร่อนดู เพราะไม่ทันมาใส่ในน้ำมันก็จะไข่
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
โอ้นี้ก็ดีเลยผลิตอันนี้คือให้พวก chameleon
อันนี้ให้เกือบหมดนะครับให้ beard chameleon ให้พวกกิ้งก่าพวก
beard เกือบหมด
sailfin พวก spiny tail
มี sailfin ด้วย
ครับ
พอได้ยัง
พอได้แล้ว sailfin พอ
เฮ้ย แล้วมีลูกไหมเนี่ยมีลูกให้ดูไหม
มีครับ
มีลูก sailfin ให้ดูด้วยโอ้โห ฟากนี้ก็เป็นงูคอน
นี่เตรียมผสมปีหน้า
เฮ้ย พวกนี้ต้องกี่ปีครับผสมได้
บางคนก็เลี้ยงสองบางคนก็เลี้ยงสาม
ไฮบริดเนี่ยมันอะไรไฮบริดกันได้มั่ง
ทุกอย่างเลยครับ king ผสม con
กินคอนก็ได้
king con ได้ king mute ได้คือผสมได้หมดใน king con mute rat
ส่วนมากตลาดก็ยังเป็น อ่ะคอนก็คอน
ใช่ครับใช่ใช่
คิงก็คิงไป ตัวผู้ต้องอายุกี่ปีถึงได้
ตัว ผู้ประมาณ2 ถึง 3 ปีมันแล้วแต่อาหารที่ให้กินนะถ้าให้กินเยอะก็พร้อมผสมเร็ว
ครับ เราดูจังไงที่พร้อมอ่ะชั่งน้ำหนัก
ปกติผมดูก็คือช่วงผสมอะก็คือเอาปล่อยให้มันอยู่กับตัวเมีย คือถ้าตัวผู้ไม่พร้อมมันจะหนีเลย
แต่ถ้าไม่พร้อมคือเอ้ยถ้าพร้อมคือเกี่ยว
ถ้าพร้อมก็คือจะดมดมแล้วก็ไล่ ตัวนี้เพิ่งไข่ไป
เพิ่งไข่
ใช่
ตัวเมีย
ตัวเมีย
เอาใส่นี้ได้แล้วเหรอ
ใช่ครับอันนี้มันบังเอิญไข่ครับคือไม่ได้จงใจให้ไข่เนี่ยถ้าเกิดไข่เร็วมันจะมีปัญหาเรื่องกระดูกคอยเท
บังเอิญไข่ 3 ปีนี้มันต้องเป็นไซส์ขนาดไหนครับ
ถ้าส่วนใหญ่3 ปีมันจะได้ไซส์นี้ครับแต่ตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้ถ้าตัวผู้ไซส์นี้
เอาตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้
ใช่
โอ้โห
ไม่เคยเห็นงูคอนไซส์ใหญ่
เฮ้ยทำไมคอนใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเลี้ยงกล่องเล็กมันจะไม่ค่อยโตแต่ถ้าเลี้ยงกล่องใหญ่
อ๋อเดี๋ยวผมเลี้ยงสนามฟุตบอลเหมือนเดิม
<laughs>
โอ้
อันนี้ใหญ่สุดของคอน
ของที่นี่ ดุไหมไม่ดุเนาะ
ของคอนไม่ดุ คอนส่วนใหญ่ไม่ดุ
ใน ตระกูลสี่อันเนี้ยอันไหนดุสุด
ดุ
คิงไหม
ดุสุด คือคิงมันไม่ดุแต่มันตะกะครับ
หรอ
คือมันเวลามันได้กลิ่นมือกลิ่นอะไรมันงับ
งับเลย
ใช่มันไม่ดุแต่ว่า คิงนี่จะตะกะแล้วก็พวกมิ้วกับแรดขี้ตื่น
โหใหญ่อ่ะอันนี้กี่ปีนะ
อันนี้ประมาณ6 ปีครับ
6 ปีคือการที่เราอยากจะขยายให้มันใหญ่เนี่ยเราต้องตั้งแต่ไซส์ไหนตั้งแต่เด็กๆเลยได้ไหม
เลี้ยงไปเรื่อยๆครับมันโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ที่กล่องที่เราใช้เลี้ยงนะ
อืม ครับ
ฮะถ้าใช้กล่องใหญ่มันก็จะขยายเรื่อย
ถ้าผมซื้อลูกแรกเกิดมาผมใช้กล่องนี้เลยได้ไหม
ๆไม่ได้ครับ
เพราะ
มันใหญ่เกินแล้วงูมันถ้าอยู่กว้างเกินมันก็จะเครียด
มีใหญ่เกินด้วย อ๋อเครียดแต่ถ้าเราใส่
อ่า
high box อะถ้ากล่องใหญ่เนี้ยเราใส่ high box
ก็ได้อยู่ครับ
อ๋อก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่ว่ากล่องใหญ่เวลาตัวล็อกมันนะครับต้องเช็คตัวล็อกดีๆเพราะพวกนี้มันหนีได้
ครับ อ๋อมันดันมันหนีได้
ใช่ครับพอกล่องใหญ่ปุ๊บตัวล็อกมันตัวช่องมันจะห่าง
อ๋อ ครับ อันนี้ผู้หรือเมียครับผู้
ตัวผู้ เนี่ยครับจะไม่เหมือนคอนจะไว
เฮ้ยนี่อันนี้สีม็อบอะไรฮะ
นี่ไอ albino เผือก
อันเบโน
ใช่ของ yellow rat
เลี้ยงงูเคยโดนงูกัดกี่ครั้งครับ
นับไม่ถ้วนแล้วครับ
จริงเหรอเลี้ยงงูนี่ต้องโดนใช่ไหม
<laughs> ใช่ ก็ถ้าระวังก็ไม่โดนครับ
ผมยังไม่รู้เลยที่บ้านผมจะโดนตอนไหนเอาจริงเกิดมาผมยังไม่เคยโดนงูกัดเลยนะ
อ๋อ
อยู่กับงูทุกวันนะแต่แบบ พยายาม ลูกอ่ะ ขนาดลูกตัวเล็กๆนะพวกคอนอ่ะผมยังเอาฮุกเขี่ย
ครับ <laughs> แล้ว
ฮุกยาวขนาดนี้เขี่ย
ฮุกเกี่ยก่อนก็ดีครับปกติอย่างงูเล็กเงี้ยใช้ฮุกเกี่ยวแล้วก็ขึ้นมาไว้บนมือ
ครับ
จะลดการตกใจได้เยอะครับ
อ๋อแสดงว่าผมถูกแล้ว
ครับ yellow rat อันนี้สีปกติ
แรด สีปกติคือ normal เหรอ
น้ำมัน
บางตัวนี่คอนนี่ตั้งแต่เด็กเลยก็ฟอดฟอดฟอดเลยนะ
ปกติถ้างูเด็กมันตื่นนะครับเราใช้มือยิ่งเอามือจับมันยิ่งตื่นบางตัว
ครับ อ๋อ
ก็คือจะกลายเป็นดุไปเลยอย่างที่นี่ไม่ได้จับงูทุกวันนะครับแต่ว่างูไซส์ใหญ่จับได้เกือบทุกตัวครับ
ครับ เหรอ
ใช่
งูไซส์ใหญ่เกือบทุกตัวอุ้ยมิ้ว
เนี่ย อันนี้มิว
เกือบทุกตัวเพราะพวกนี้เลี้ยงตั้งแต่เด็กไหมฮะ
บางตัวก็มาไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ
เหรอ
มิวจะตื่นหน่อยแต่ก็ไม่กัด
ตื่นใช่มิ้ว
ใช่
จะตื่นแต่ไม่กัด
ฮะ
เอออย่างนี้ที่บอกว่าใช้ฮุกเนี่ย